และคืนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพระเอกนบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพรเทพทวีภูมิใจนำเสนอให้ท่านได้รับชมกันในท้องเรื่อง ผู้แพ้รัก
จากในท้องเรื่องผู้แพ้รักครับท่านผู้ชมมีรักแฟนที่เคารพ หากเรื่องนี้เป็นซ้ำลิเกคณะหนึ่งคณะใดถือว่าเป็นแกงคนหม้อนะครับเพราะนักแสดงและนักแสดงอรรถรสอาจจะแตกต่างกัน ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง ท่านเจ้าภาพคือดวงตาท่านผู้ชมคือดวงใจครับมาตรฐานลิเกไทยแห่งอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีพรเทพพนวีแสดงและจ้ะ รวมโดยวงดนตรีวิพาทครับประจำทีมงานสายชนบัญชามิสัมพันธ์ฉากไฟแสงสีเสียงวันชัยไลท์แอนด์ซาว เอาเย่เอา เอา เย่ ฉากแรกครับจูงมือสูงแก่ท่านผู้ชมมีรักแฟนที่เคารพพบและสัมผัสจากดาวร้ายสายชนพรทวี พร้อมด้วย ผู้มากความสามารถด้านหน้าเวทีครับอาจารย์ชาตรีวีรวัฒน์สุริโยพรทวี จะขาดเสียไม่ได้จะลืมเสียไม่ได้ดาวตลกซุปเปอร์สตาร์สิงห์เดี่ยวดวงดี ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับจากในท้องเรื่องผู้แพ้รัก
ถูกต้องนะแม่จ๋ายิ่งดึกยิ่งสนุก
นามดงแม่จิตอนาถตกมาเป็นทาส เฉลย ทุกคนปรักปรำเปรียบเปรยพูดเยาะยามเย้ยขับไร ใช้มันสมองอันทันสมัยแผนการวางไว้เพราะมี อยากปลดแอกแบกมารายปีเคยขวางเป็นผีแพ้พ่าย
อย่าปล่อยหลายชั่วโมงบอกดงเมน เราต้องขีดเส้นในเขตปราสาท กำจัดอนุรักษ์โค่นอนุราชไม่ให้แผ่นพลาดเผลอไพร
อีกไม่กี่ชั่วโมงทูลดงเมน ใครต่างรู้เช่นเห็นชัด ต้องหยุดความลันทดต้องปลดจากทาสเราต้องไม่ประมาท คาดหมาย ต้องใช้สติ ปัญญา
คุณพี่เล็กนะฮะ
ต้องเล็ง
ขอบพระคุณพี่อีทนะครับขอบคุณนะครับ
เวลา เร็วไว
ท่านราชครู
พะยะค่ะ
ด้วยความจงรักของท่านราชครู จากแผ่นดินของขแม มาเป็นเฉลย ศึกหน้าพื้นแผ่นดินของอนุราชพร้อมในอนุรักษ์สองสี่พี่น้อง ท่านไม่เคยปรีปราบ บอกว่าถอยโท สอนข้าอยู่เสมอว่า เราทนเอาเข้าไว้ก่อน ไม่โอกาสยามหนึ่งยามใดปลดแอกออกจากบ่าได้ ยามนั้นแหละ เราจะมีความสุขมากที่สุด
ถ้าดูสถานการณ์แล้ว ถึงแม้เราจะเป็นเฉลยแต่เราก็มีไพ่ที่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นฝ่าบาท ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์อย่าปล่อยให้เนิ่นนานเพราะเราจะพลาดท่า ตอนนี้ฝ่าบาทได้เปรียบในทุกๆเรื่องพยายามสนับสนุนให้น้องสาวฝ่าบาทนั้น ยึดหัวใจของอนุราชให้ได้กำจัดอนุรักษ์ออกไปจากแผ่นดินแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นสำหรับการกระทำต่างๆพะยะค่ะ
ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับท่านราชครูพระยาค่ะพระองค์ท่าน
ดี สุรเทพี่น้องของข้าตอนนี้ใช้มันยาหญิง ใช้บ่วงสวาทหลอกล่อจนอนุรักษ์ ผู้น้อง ขึ้นเฝ้าอนุราชผู้พีไม่ได้เพราะหลงในรถสวาท วันนี้ข้าจะไปขึ้นเฝ้าอนุราชพร้อมด้วยน้องของข้า ถ้าหากสิ่งที่ข้าวางแผนไว้สำเร็จท่านราชครู
นี่ค่ะ
พร้อมด้วยท่าน
พระยาค่ะ
เราจะกลับแผ่นดินของขแมร ไม่ใช่แบบเฉลยแต่แบบซึ่งเป็นไทยแต่ตนเอง
รับด้วยเกล้า ถ้าฉะนั้นพาไปอ่ะเอ้ยพา
เชิญมุ่งหน้าเลยค่ะ
ไปเกียมซุ่มอย่าให้ใครจับได้พิรุธ
ไป อย่าได้ช้า ต้องเตรียมการ เหมือนดังว่า ดังราชาสั่งไว้อะ
ท่านขอดูรายละเอียดรอบนอกข้าพเจ้าจะดูราด
ไม่ต้องห่วงขอบใจมากอ่ะแยกย้ายทำตามแผนที่วางไว้
เราด้านในเอง
อะไรจะเกิดขึ้นครับในเมื่อบัดนี้องค์ กษัตริย์ดงเมนวางแผนเอาเข้าไว้ เราจะหยุดพักทางนี้ครับย้อนมาสู่ณตำหนักขององค์อนุรักษ์ บทบาทการแสดงของพระเอกเสียงดีณัฐีพรทวี รับบทบาทการแสดงเป็นองค์อนุรักษ์ครับท่านผู้ชมมิรักแฟนที่เคารพ จะมีความสำคัญอย่างไรผู้แพ้รักบทบาทการแสดงของพระเอกมนต์สนอน้อยพรทวี น้องบิวพรทวีครับดาวตลกฮาตลอดยอดยาใจ
เป็นห่วงพี่ ลุ่มหลง เราองค์อนุรักษ์ เป็นห่วงเสียนัก อนุราช ไปหลงเมียน้อยพลอยจะเสียอนาถ เห็นแล้วมันขัด เอ่ยไข่
ต้องรักชาติศาสนา ทั้งองค์มหากษัตริย์ ธงไทยทิวปลิวสะบัด ไม่ยอมให้ขาดสลาย
เกิดมาเป็นชายใจรักชาติไม่เคยหวั่นหวาด ผวา รับใช้จอมพงองค์ราชาไม่มีใครกล้า ก้าวกายแม้นจะเป็นผี ยอมพีเป็นผงเพื่อไม่ให้จอมพง มีภัย
ถวายบังคมไหมค่ะ
ยำนี้ข้าพเจ้าเนี่ยแปลกใจเหลือเกิน
คือรองสุดท้าย
ขอบคุณป้าเล็กป้าใหญ่มาก
ของงานปิดทอง ขอกราบพี่น้องคืนนี้ที่มาดูพรเทพพรทวี ในคืนวันนี้ทั่วทุกถิ่น คืนนี้ฉันคงเล่นกันไม่สนุกเพราะเมื่อเย็นนี้ฉันถูกหวยกิน
ไปหลงอบายมุขอีกแล้ว เรื่องหวยไม่เข็ดใช่ไหม
มันเสียมาเยอะแล้วพระเจ้าค่ะก็อยากจะเอาคืนมั่งไอ้ชิบหายซ้ำหนักเข้าไปอีก เออเชื่อไหมรางวัลที่หนึ่งเนี่ยไม่ไม่อยากจะคุยผิด
ทำไม คุยสักหน่อย
ผิดแต้มเดียวซื้อลอตเตอรี่มาด้วยท้ายรางวัลนะผิด
ซื้อลอตเตอรี่ผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียวท้ายมันท้ายมัน
อะไรล่ะ
เชื่อไหมมันออกอะไรศูนย์เจ็ดเก้า
อ่ะ
ท้ายมันแต้มเดียวเลยท็อปนาที
เล่นอะไรครับ
สี่สี่สาม ไม่ไม่ต้องมาเล่นลิเกแล้ว
เดี๋ยวลุงยา
หืม
แล้วมันแต้มเดียวยังไงไม่ทราบ
ก็ฮะ
สี่สี่สามศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ย
เอาลองเอาไปบวกไปทดลองมันเหลือแต้มเดียวเปล่าเออ
ก็มีเจ้ามหาดเล็กเจ้ายาเท่านั้น
พระเจ้าค่ะ
ที่ทำให้ข้านั้นสบายพระทัยขึ้นเล็กน้อยท่านราชครูท่านก็รู้ดี
พระเจ้าค่ะ
ว่าเราองค์อนุรักษ์นี้กังวลเรื่องอะไรอยู่
ขอได้ช่างฝ่าพระบาทเรื่องนี้มันต้องหาวิธีแก้ไขอย่าได้ทรงหนักพระทัยไปเลยพระเจ้าค่ะ
เป็นห่วงเสด็จพี่อนุราชเสียยิ่งนัก
จริงสิพระเจ้าค่ะ
เสร็จศึกขแมแทนที่ประชาชนทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใส ทหารทหารต่างตั้งหม่นหมองเพราะว่าเสด็จพี่นำเมีย นางนางเฉลยมาเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่ห่วงเมียหลวงเสด็จพี่สุภาวดี
พระเจ้าค่ะ
เอาอย่าง
มาดแม้น พระมเหสีควายขวาสุภาวดีทราบนี้เรื่องนี้เข้า มันจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตนะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
และหมู่นี้เสด็จพี่ไม่ออกว่าขานการเมืองเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ทำยังไงดีไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
ในฐานะ ที่ท่านเป็นข้าราชครูเป็นราชครู
พระเจ้าค่ะ
ขอมอบไหว้วานให้ท่านนี้ไปออกว่าขานการเมืองแทนเราแล้วก็เสด็จพี่ทีเดี๋ยวเราจะเป็นธุระเรื่องนี้ไปติไปเตือนเสด็จพี่แล้วก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นกระหม่อมฉันกราบบาททูลลาพระเจ้าค่ะ
โชคดีนะ
เจ้าก็ไปด้วย ส่วนเจ้าไปกับข้า
พระเจ้าค่ะ
ไปดูเสด็จพี่อนุราชว่าป่านชนี้จะทำยังไงอยู่
ไปเตือนสติบ้างพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นไปด้วยกันเอ้ยไปด้วยกัน ในครานี้ เป็นห่วงพี่นัก ไม่ล้อลิง พี่อนุราชเอ้ย
ทุกผู้ชมมีรักแฟนที่เคารพอะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมครับ เราจะย้อนสู่เข้าท้องพระโรงหลวง บทบาทการแสดงของพระเอกอัศวินลูกแหววพร้อมด้วยนางเอกวัยใสครับน้องกำไลพรทวี สิริขวัญพรทวีครับหน้าหน้าท้องพระโรงหลวงพื้นแผ่นดินของปัญจลานคร
เมียมันจะรุงปรุงรส รสชาติ
แน่นอนอยู่แล้ว
ก็ยังไม่หมด หวานมัน ความรักมันคง อยู่กับนงคราน ไม่หย่อนยานโยกโยง
จะเปรียบความรักของพี่
จ้า
เหมือนลีเจลซี เบียร์สด
งั้นเชียวเหรอ
อร่อยรักหลากรสหากใครได้สดสุขคอ
อยู่กับน้อง ไม่สองก็หนึ่งแต่บางครั้ง ก็ต้องพึ่ง ลิโพง
แหมมันแน่นอนอยู่แล้วว่าผัวขา ทุกวันนี้นะหม่อมฉันสุรเทพินมีความสุขที่สุดเลยได้อยู่กับเสด็จพี่ผัวจ๋า
จ๋าอะไรเหรอ
ผัวรักเมียจริงนะผัวอย่าทิ้งเมียนะ
เออหน้าเออหน้า
ดีเพคะใส่อีกใส่จริตอีกสิเพคะ
อะไร
นี่สุรเทพินจ๊ะ
จ๋า
นอกจากเธอแล้วอ่ะพี่ก็คงจะรักใครไม่ได้อีกแล้วรู้หรือเปล่าอยู่กับเธอนี่ก็มีความสุขเหลือขนานับเหลือเกินน้อง
โกหกเมียป้า
ผัวไม่โกหกผัวไม่โกหกจ้า
พูดกับใครก็พูดแบบนี้ใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่พูดกับเธอคนเดียวนี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
อ๋อเมียก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยู่ในตำหนักอย่างเดียวเลยอะเมียก็ไม่รู
ตะวัน ตะ ตะวันต้กดินหรือยังไม่รู้
ขอเดชะ
เอาเจ้าพี่
อ้าว
พึ่งเพนพุทธิเจ้าขา
ยังงั้นเหรอ
ถวายบังคมทั้งสองพระองค์
บุญรักษาเถอะนะท่านพี่ดงเมน
เสด็จพี่เพคะเป็นไรหน้าหมองหมองไม่ค่อยสบายใจอะไรบอกน้องได้เลยเพคะ
มันจะดีเหรอน้อง
เอาเถอะนะ พูดเถอะนะเจ้าพี่ไม่
มี
ได้
พูดตอนนี้แล้วจะไปพูดตอนไหน
เรื่องอะไรเหรอ
ได้ได้ได้ถ้าเจ้าอยากจะรู้พี่ก็จะบอกขออภัยด้วยพระองค์นะพุทธิเจ้าค่ะ เจ้ารู้ไหมว่า ตำแหน่งราณีฝ่ายซ้าย ชิงมาจากสุภาวดีขวายขวาได้ เขาคนต่างตีชิ้นนินทา
ว่าไงเพคะ
ว่าเจ้าน่ะเฮ้อโน่ทำให้พระองค์ท่านน่ะหลงจนโงหัวไม่ขึ้นเขาบอกว่าอีเฉลยน่ะ
ว้าย ตายแล้ว
พี่ของมันน่ะเฮ้อดงเมก็เป็นไอ้เฉลยไปไหนมาไหนพี่ก็อับพี่ก็อาย ไม่อยากจะอยู่แผ่นดินนี้แทบเอาซะหน้าน่ะแทรกแผ่นดินหนีไปน่ะแต่ทำยังไงแล้วน้อง
โอ้เจ้าพี่เพคะดูสิใครๆก็ว่าเมียเนี่ยเป็นเมียเฉลยอีกต่อไปวันข้างหน้าหากว่าเรามีลูกมีเต้าก็ต้องเป็นลูกเฉลยหม่อมฉันอยู่ไม่ได้อายเขานะแม่เขาเสด็จ
น้องหญิง
จริงด้วยเพคะ
พี่
อย่ายอมนะเพคะองค์หญิงห้ามยอม
เจ้าอย่าได้ไป อย่าได้ไปฟังพวกปากหอยปากปูเลยถ้าหากว่าข้าได้ยินว่าใครเป็นคนพูดข้าจะจับมันตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรทีเดียว
เจ้าพี่เพคะปัญหาเนี้ยแก้ไม่ยากใช่ไหมเพคะ
ยังไง
แก้ไม่ยากพุทธิเจ้าค่ะถ้าจะตัดหัวทุกคนเลยล่ะก็แผ่นดินของพระองค์ท่านราชการอยู่ในวังหลวงก็แทบจะไม่เหลือเลย
แล้วท่านพี่ดงเมนคิดเห็นเป็นประการใด
เอาอย่างนี้ หม่อมท่านต้องการพระองค์ท่านเซ็นลายลักษณ์อักษร
ใช่
มอบแผ่นดินขแมเป็นไทยพุทธิเจ้าค่ะ
เซ็นใบเวรเมืองคืนให้หม่อมฉันแค่นั้นปัญหาจบเพคะ
สุรเทพินพร้อมด้วยท่านพี่ดงเมน
เพคะ
ถึงแม้ว่าท่านพี่ไม่มาทูลขอ ข้าพเจ้า ศรีอนุราช ก็จะต้องเวนคืนเมืองให้กับท่านพี่อยู่แล้ว
ดีดีดีงั้นก็เอาวันนี้ซะเลยนี่แม่เป็นพยานนะแม่เห็นไหมนี่แม่นี่นี่
ฉะนั้นเราก็เอาแผ่น
ล่ามประตูอักษรเรียบร้อยแล้วพระองค์ท่าน
นำแผ่นทองมา
อ่ะเพียงแค่เซ็นชื่อเซ็นชื่ออ่ะนี่นี่พุทธิเจ้าค่ะ
เซ็นเลยเพคะ
แม่ เป็นไงแม่ตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมแม่อ่ะเซ็น
แหมรู้ใจผัวมันฉันจริงๆเลยผัวมันฉันชอบเพคะอย่างเงี้ย
จะเส้นลายพระหัตถ์พลันด้วยทันใด
ผัวมันฉันชอบ
เอ่ยด้วยทันใด เหมือนใจว่า เวนเมืองคื นให้พี่เถิดนา
รับด้วยเกล้า
ตัวข้านี
เซ็นเลยไหม้คะ ไอ้ อนุรักษ์ เกินไปแล้ว
ศรีอนุรักษ์
เฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่พี่ทำได้ รายสิ้นด
พระองค์
ี
เออ อีหนัว
ไม่ยอมผมฉันไม่ยอมนะไม่เคยช่วยพี่
โปรดฟังน้องนี้เถิดนา น้องก็สู้ศึก ใหญ่ไม่ปรึกษา
พระองค์ท่านทำขอคืนขอคืน
ไป
ไม่ได้
โอ้โห
ใช่จะสร้างปัญหาโอหัง
เกือบจะได้อยู่แล้ว
หากเวนเมืองคืน คืนไม่เคลียร์ไปเชื่อพวกที่เลียบัลลังก์
โอ้โห
เห็นไหมน้องเจ้าพี่ว่าผมฉันอะผมฉันไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ยใจเย็นน้องใจเย็น
สดับโสดพจนาถพระนั่งตวาด เสียงแหวง สีนุรัก
จัดการเลยไหมคะ
ชนายน้องอวดแน่นิสัยเจ้าแย่งผิดหวัง จะใช้พระหัตถ์ ของผู้ดี ตบน้องอัปรี สักปัง
เสด็จพี่
ศรีอนุรักษ์ โอ้ย ชั่วช้าที่สุด ทำไมเจ้ากระทำการเช่นนี้ฮะ
ขอเดชะเสด็จพี่พะยะค่ะ ในการครั้งนี้ เสด็จพี่กำลังจะเซ็นใบเมืองเมืองคืน ให้กับศัตรูนะเสด็จพี่รู้บ้างไหม
ก็ใช่นะสิเจ้ามีปัญหาอะไร
ขอเดชะทรงพระได้โปรด กระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่าแผ่นดินของพระองค์ท่าน ใครเป็นกษัตริย์พุทธิจุขะ
ข้าพเจ้าศรีนุราช
ขอเดชะ ถึงจะเป็นศรีอนุชาของพวกพระองค์ก็จริงอยู่ ลายเซ็นลายลักษณ์อักษรมอบแผ่นดินคืนให้ต่อกล้าหม่อมฉัน เพราะเป็นกษัตริย์ยกให้แล้ว แต่ศรีอนุชาของพระองค์ท่านกลับฉีกทิ้งคิดจะทำร้ายขอเดชะ ถ้าเป็นเมืองเกล้าหม่อมฉันนะ กฎต้องเป็นกฎโทษต้องเป็นโทษพี่น้องไม่มีหม่อมฉันน่ะตัดสินโชะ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 ไปแล้วนี่เป็นแผ่นดินของพระองค์ท่านอีหนูก็คงจะไว้หน้ากันเลยเนาะ
ใช่เพคะ
เอ อ
เนี่ยถ้าหากว่าเป็นเมืองหม่อมฉันนะตัดสินไปแล้วให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยคนมีอำนาจก็ต้องมีอำนาจแต่ถ้าหากว่าคนมีอำนาจแต่ไม่ทำนั่นเขาเรียกว่าคนสิ้นอำนาจเพคะ
ดงเม
ทำไมอ่ะ
นี่มันเรื่องระหว่างพี่ระหว่างน้อง คนอื่นก็ไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิ
ถ้าคนอื่นยุ่งจะหาว่าเสือก
รายลักษณ์อักษรนั้นนะเป็นของข้าจะไม่เกี่ยวได้อย่างไรท่านดีกว่านะอย่าเกี่ยวดีกว่าเรื่องระหว่างผัวระหว่างเมียแล้วท่านเป็นใคร
อ๋อ ท่านบอกว่าใบนี้ควรจะเป็นของท่านใช่หรือไม่อยากได้คืนมากนักใช่ไหม
ใช่ อยากได้
ถ้าอยากได้คืนดงเมน เชิญเข้ามารับใบเวรเมืองคืน
จริงนะ
ไปเสียทัด
จ้า
ว้าย ตายแล้วจ้ะพี่
เอาไป
สุรเทพิน ถ้าขนาดนี้เขายังไม่ตัดสิน เห็นขี้ดีกว่าไส้ แต่เป็นเพียงเมียอยู่ทำไมกลับบ้านเราไป
กลับกลับไปค่ะผมฉันกลับ
ไปเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปไหนก็ไป
กลับเลย
จ่าจ่าจะไม่คุณไม่ยอดกระหม่อมอิ่มแม่คุณทุนหัวแม่ทุนหัว
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
แม่ทุนหัวจะไปไหนนะน้อง
ถ้าเสด็จพี่ไม่ตัดสินผมฉันกลับแล้วไหมคะ
พี่ต้องตัดสินสิจ๊บใจเย็นก่อนนะไปนั่งข้างบนกันแล้วพี่จะตัดสินให้นะใจเย็นใจเย็น
เสด็จพี่อะ
จ้า
หุ่นอย่าง
เสด็จพี่ไม่มี
จ้าจ้าจ้า
นี้มันยัง
ตัวเลือกแล้วนะ
ยังหลงอีกเหรอเนี่ย
เหลือน้องคนเดียวแล้วนะ
เลือกสิเลือกสิ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้แววมาเล่นเหมาะบทนี้เหมาะจริงๆแม่
บอกแล้วอย่าให้เราสามคนเจอกัน
ของชอบด้วยของชอบของลูกแหววเขา
ทำไมล่ะ
เสด็จพี่ไม่ไต่ตองอีกสักนิดหรือพะยะค่ะ
ศรีนวลักษ์
อย่าไปเชื่อไอ้ดงเมน
ในเมื่อเจ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ไว้หน้าพี่เลยแม้แต่น้อยนิด เจ้ากระทำการมัน ยิ่งใหญ่เกินไป โดยไม่ไว้เกียรติไว้ศักดิ์ศรีซึ่งผู้เป็นพี่เป็นผู้ครองอำนาจเจ้าทำอย่างนี้เจ้ามีความผิดเจ้ารู้ตัวหรือเปล่าเอกศรีอนุรักษ์ ฉะนั้นแล้วก็ท่านพี่ดงเมน
รับได้ครับ
ปลดเครื่องต้นเครื่องทรงศรีอนุรักษ์ให้มันเป็นไพร่สามัญชนคนธรรมดาแล้วเนรเทศมันออกจากพระราชฐานไปจากแผ่นดินของกูให้พ้น
เสด็จพี่
ไป
อะไรถึงขนาดในประเทศน้องเลยเชียวหรือเนี่ย โอ้โห หลงเต็มที่
พระองค์ท่าน คนถ้าคิดจะทำงานใหญ่ก็ไม่ต้องใช้กำลังหรอก นั่นมันพวกควายไม่มีสมอง มันใช้เพียงมันสมองก็ชนะพระองค์ได้ ต้นไม้ล้มน่ะเขาไม่ให้ข้าม พระองค์ข้ามน่ะ เสียใจด้วยนะมันเป็นต้นละกรรม น้ำมันคม
ดงเมน ไม่ได้การแล้ว มหาดเล็ก
พระเจ้าค่ะ
การครั้งนี้เสด็จพี่ จะทำการใหญ่ไม่ปรึกษาน้องไม่ว่าอะไรแต่นี่ปลดยศปลดตำแหน่งให้ฉันเป็นสามัญชนคนธรรมดามีคนเดียวที่จะช่วยเราได้
ใครหรือพระเจ้าค่ะ
นั่นก็คือเสด็จพี่สุภาวดี
ไปเร็วด้วยพระเจ้าค่ะ
และแล้วในที่สุดด้วยความโกรธของ พระเชษฐาอนุราช ก็สั่งลงโทษผู้เป็นอนุชา อนุรักษ์ จนไล่ออกจากเมือง คนที่จะช่วยได้ก็คือ ใครกันแน่ชมการแสดงกันต่อนะฮะพบกับนางเอกพรพันธ์พรทวีครับ รัตนาพรพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ผู้แพ้รักชมการแสดงกันต่อครับ
ชีวิตเมียหลวงปวดร้าว กันเสียเมื่อคร วตั้งครัน ผัวมีเมียใหม่ได้นางมาร แล้วปล่อยให้ฉัน อับเฉา เขาปล่อยเมียหลวงทิ้งขว้าง แล้วยกเมียหลัง เนื้อเรา
อย่าคิดมากเลยเพคะองค์หญิง
อนุรักษ์ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก่อนเพคะ
มาหาพี่ถึงที่นี่
ขอเดชะเสด็จพี่พระพี่นางสุภาวดี บัดเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่เลยพะยะค่ะ
มีเรื่องอะไร
เสด็จพี่อนุราช ทรงเซ็นใบเวรเมืองคืน ให้กับเมียน้อย
เป็นความจริงเหรอเพคะ
ค่ะ
อุ้ยถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ก็แย่สิเพคะ
เมียน้อยสุระเทพิน น้องคนนี้เห็นการกระทำไม่เหมาะไม่ควรจึงเข้าไปขัดขวางเสด็จพี่อนุราชไม่พอใจ ปลดยศปลดตำแหน่งให้ก้าวหม่อมฉันเป็นสามัญชนคนธรรมดาแล้วพะยะค่ะเสด็จพี่
อนุรักษ์ เรื่องนี้พี่คงจะนิ่งนอนใจไม่ได้ จะมีเมียน้อยสักร้อยนางพี่ก็ไม่เคยว่าแต่ทำกับเจ้าอย่างนี้พี่ยอมไม่ได้ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นรอพี่อยู่ที่นี่
เสด็จพี่ ช้าก่อนเสด็จพี่ อย่าส่งไปตอนนี้เสด็จพี่ไม่ได้การแล้วตามมาเร็ว
และเมื่อความถึงสุภาวดี ไม่สามารถจะทนต่อไปได้กับการกระทำของพระสวามีอนุราช รีบออกจากตำหนักมุ่งหน้าสู่ตำหนักของอนุราชแล้วจะเกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อนะฮะ ผู้แพ้รัก
เกลียดไอ้อนุรักษ์นัก ดูสิมาขัดขวางความยิ่งใหญ่ของฉัน
ใช่สิเพคะ
จะได้เมืองคืนอยู่แล้วเชียว
จะได้เมืองอยู่แล้วเชียวไม่น่าเลยมาขัดขวางทำไมก็ไม่รู้
ใครปล่อยช้างมาเนี่ยไม่มีที่ทำมาหากินหรือไง
เจ้าพี่อนุราชอยู่หรือเปล่า ฉันมาในวันนี้ต้องการจะมาขึ้นเฝ้าเสด็จพี่
อ้าว จะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ ก็ไปที่อื่นสิ มาอะไรที่ตรงนี้ล่ะ คนเรื่องเขาเล่าให้หนูกวนตีนหนูก็ทำไม่เป็นซะด้วย
เหรอ องค์หญิงทำถูกต้องแล้วเพคะ
เล่นไม่เป็นแบบนั้นเล่นเป็นแต่เบลเบล
เกลียดอีนางตัวนี้จังเลย แน่
อะไร
ฉันต้องการที่จะ ขึ้นเฝ้าเจ้าพี่อนุรักษ์
เจ้าพี่ไม่อยู่ เจ้าพี่เนี่ยนะมีธุรกิจเยอะปิดประตูตายอยู่
แต่ว่าฉันมีธุระรีบร้อนต้องการที่จะขึ้นเฝ้าเสด็จพี่
อ้าวมีธุระรีบร้อนมึงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสิเดินมาทำไมล่ะ
มึงไม่ให้ขึ้นเฝ้าแน่ใช่ไหมทำไมให้ขึ้นเฝ้ามึงตาย
ตายแล้วองค์หญิง ลงมาตั้งหลักก่อนเพคะสมควร
ชี
สู้มันเพคะองค์หญิงเราใหญ่กว่าตั้งเยอะ
โอ้ ยักษ์สองตัว
ได้ฟังน้ำเสียงกระแส
ทำไม
ของอีโต แหลดาวร้าย
เบลอเลยเพคะ
อ้ายตายแล้วว้าว้าว้า
ทำไม องค์หญิงองค์หญิงเป็นองค์หญิงเพคะอย่าไปด่าเขาตอแหลแบบนั้นสิเพคะไม่ดีเขาอายุตั้งเยอะจะไปด่าเขาตอแหลแบบนี้ไม่ได้ตอ
มึงอะไรตอแหลแหละเขาตอแหลเนี่ยว้ายว่าเขาตอแหลเขาไม่ได้ตอแหล
เหรอ แล้วมึงเป็นอะไร
แหลก
มึง
ฟังน้ำเสียง
คนแรกแล้ว กระแส
ทำไม
ของอีตอแหลดาวร้าย
อย่าไปยอมนะเพคะ
นี่มึงชอบมั่ว ไม่เลือกผัวใครแถมยังลอมไหลเล่นลิ้น
อ่ะ
เอาไงดี
เราต้องสู้เขาเพคะเราต้องหาเสียงเนี่ย
หาเสียง
หาเสียงก่อน
คนแถวเนี้ยเยอะแยะพวกเราทั้งนั้นเราหาเสียงดู
มึงอย่าลืมนะคนหนองยาไซนะของกูทั้งนั้น
ใช่
ก็ต้องมีเหลือเหลือบ้างเหรอวะ
ใช่ องค์หญิงก็เตรียม
ตบมือให้เมียหลวงหน่อย
อ่ะตอบค่ะตอบตอบ
เน่เป็นไง
เป็นไงเมียหลวงเยอะแล้วของเราเราไปคะ
องค์หญิง
ของเรา
หาเสียงสิเพคะ
<coughs> วะโดเลมิโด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 
ขอความเมตตา
ตอบมาให้เมียน้อยน้อย
ดังสนั่นเป็นไง
เป็นไง
คนดอกยาใสดีมาก
ตั้งหลัก ลองเปลี่ยนสิลองเปลี่ยน
ดังสนั่นลั่นทุ่งเลย
นี่พี่แกลองเปลี่ยนสิ
อะไรอ่ะ
ลองลองให้เขาโยนรองเท้าแกให้แกเนี่ยเยอะแน่
ตบมือให้เมียหลวงหน่อย จะตบอีลอยตำลา มึงมันช่างมั่ว ตันหา แถมมึงยังมา ดูหมิ่น มึงมันปลาร้า
ทำไม
ผสมแกลบ ที่ผัวกูแอบไปกิน
ปลาร้า
ใช้คำว่าผสมแกบ
แปลกเหลือเกิน ปลาร้าไร้ราคาเพคะผสมแกลบ
ยอมไม่ได้นะเพคะ ปลาร้าอย่างฉันมันมีพิษ อ้าวมันมีพิษแหลงแผลงแผลง
แผลบ
อะไรแผลบแผลบแผลบ
ปลาร้าอย่างฉัน มันมีฤทธิ์ แถมมันมีพิษแผลงแผลง ผัวจึงได้หลง
เป็นไงล่ะ
เห็นไหมดูลีลาซะก่อนเป็นไง
โอ๊ย ทำไม
รถ
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าโอเคเดี๋ยวทำได้ปะ
ทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่า ทำใหม่ทำใหม่ ทำได้หรือเปล่าองค์หญิง
ทำได้ปะ
เราต้องทำให้ได้ลองทำทำให้มันดู
เราทำไม่ได้
เอานิดเดียว อุ้ย
โอ้โห ผัวถึงไม่อยู่ไงผัวถึงไม่อยู่ไง
หัวถึงไม่อยู่ ถึงไม่อยู่ไง
มึงบอกเอานิดเดียวอะ
ผัวจึงมาหลง ตกที่แหลง มันไม่แสลงอร่อยเลย ปลาร้าอย่างฉันแหมมันเด็ดสารตีกินแล้วมันมีวิตามินวิตามิน
วิตามินใช่ไหม
องค์หญิงระวังนะเพคะ
องค์หญิงตั้งหลักหน่อยนะเพคะ
องค์หญิงระวังตัวเพคะเมียคน
เออ